ขณะที่นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรมีการแถลงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องสามวันนะคะมีผู้ติดเชื้อสะสมหกสิบสามคนจากการสอบสวนโรคก็ไปพบปัจจัยเสี่ยงจากการเดินทางข้ามจังหวัดหรือพื้นที่เสี่ยงแล้วไม่ได้กักตัวค่ะรวมถึงมีการร่วมสังสรรค์กับครอบครัวกับเพื่อนบ้านดังนั้นก็เลยเกิดการแพร่ระบาด เบื้องต้นเร่งค้นหาเชิงรุกติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำมีการแยกผู้ติดเชื้อจากชุมชนและนำเข้าระบบรักษาด้วยค่ะ ก็เช่นเดียวกับที่จังหวัดตากนะคะพบผู้ติดเชื้อใหม่สิบเอ็ดคนทั้งหมดก็เป็นการติดเชื้อในพื้นที่อำเภอพบพระ โดยก่อนหน้านี้จังหวัดตากก็ได้ล็อกดาวน์ชุมชนในเขตหมู่บ้านร่มเกล้าเจริญสุขหมู่ที่สิบสามตำบลคีรีราษฎร์ที่นี่เป็นชุมชนใหญ่นะคะมีประชาชนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ทางด้านของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะก็ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มพนักงานขับรถข้าราชการลูกจ้างสถานีขนส่งตำบลท่าสายลวดยี่สิบคนนะคะ ไปพบหญิงอายุห้าสิบแปดปีโดยสารรถยนต์จากกรุงเทพมหานครไปกำแพงเพชรแล้วก็ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่กักตัวอยู่ที่บ้านพักในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ